สวัสดีครับขจรศักดิ์ซีโอปอครับ
เห็นว่าเคยชนะเข้ามาไม่ใช่เหรอที่ไหนที่
สงขลาครับ
สงขลานะวันนี้มาเจอกันราชดำเนิน
ครับ
เราเคยมาชกที่นี่กี่ไฟต์แล้ว
สามสี่ไปแล้ว
สามสี่ไฟต์ชินสนามนะเราวันนี้พิกัดเท่าไหร่ร้อยสิบเก้า
ครับ
ว่าเช้ามาเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบ
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ จุดจุดหกสบายสบายนะซ้อมอยู่สี่อปอนะกี่วันมากี่วันซ้อมในรอบนี้
อาทิตย์กว่า
อาทิตย์กว่าเราเป็นมวยประเภทยังไง
จังหวะฝีมือ
อ๋อจังหวะฝีมือคู่ต่อสู้เป็นไงเขาเขาน่าจะสูงกว่าหน่อยไหม
น่าจะหนาเอา
แต่เคยชกกันแล้วเขามีอะไรน่ากลัวมั้ง
ที่ไม่ใช่
ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวค่อยค่อยวัดบนเวทีนะเอารถสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบได้ครับ
น้ำหนักไปปล่อยของเรา
ห้าสิบหกครับ
ปีนี้อายุ
ยี่สิบเอ็ด
ล่าสุดชกไว้ที่
ที่อุปเทน
เป็นไงวันนั้นเป็นไงผลงาน
ชนะคะแนน
ชนะใคร
เสือขาว
แล้วก็ก่อนนั้นในสองไฟเป็นไงผลงาน
แพ้อภิเดช
แล้วก็
แล้วก็ชนะเดือน
อ๋อชนะสองไฟแพ้หนึ่งไฟพิกัดนี้โอเคไหมมันบีบไปหรือว่าพอดี
ปล่อยมา
ชชอบแล้วปกติเราชกนะร้อยสิบเจ็ด แต่นี่ร้อยสิบเก้าใหญ่หน่อยนะอ่ะไม่มีปัญหาลูกหลานจากจังหวัด
สุราษฎร์ธานี
ควักคนสุราษฎร์เชียร์หน่อยวันนี้น้องชาย
ว่าคนสุราษฎร์ช่วยเป็นกำลังใจช่วยเชียร์ด้วยครับชนะแน่นอน
โอเคน้องชายขอบคุณครับผม
ผ่านครับ
เป๊ะแล้วครับครับ โอเคแนะนำตัวหน่อยน้องชาย
ครับกิจมณีจนจากคาเฟ่
เอ่อซ้อมอยู่ไหนครับ
เนี่ยเจซีพุทธ
เจทีวุฒินะ ผู้ปั๊มผู้ซ้อมเพียบเลย
ครับ
อ่าเราเป็นมวยสไตล์
ฝีมือ
ฝีมือวันนี้ร้อยสิบเก้านะพอเช้าเหยียบไปยังไงแต่ช่าง
ก็พอดี
ร้อยสิบเก้าชกบ่อยไหม
เวทปกติเลย
บ่อยปกตินะไม่ใหญ่ไม่เล็กพอดีพอดี
พอดี
ต้องคุมสักหน่อยไหม
ไม่
ไม่เลยนะอ่าเราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆของเรา
ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ด
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบ
เจอขจรศักดิ์เราเคยเจอกันยัง
เคยเจอ
เห็นไม่เห็นเห็นเนื้อตัวเขายังไม่ใช่เป็นไง
เป็นแล้ว
เราได้เปรียบตรงไหนมั้ง
ครับ เท่าเท่ากันครับ
เท่าเท่ากันนะเอาเราไฟล่าสุดชกกันไว้ไว้กันที่ไหน
ที่สงขลา
เป็นไงผลงาน
ผมแพ้
อ่าสามไฟหลังเป็นไงแพ้แพ้เท่าไหร่แพ้กี่ไฟชนะกี่ไฟ
แพ้พี่เขาคนเดียว
อ๋อเคยชกมาแล้วเหรอ
ครับ
อ๋อเอาลูกหลานจากจังหวัด
กังครับ
อ่ะคว้าคนตรังเชียร์กันนะวันนี้คู่แรก
ฝากพี่น้องชาวใต้ช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
โอเคครับผมนี่เนื้อตัวครับโอเคเข้าบ้านน้องใจไป